อันนี้เลยติ ป้าบุญมา ฮะ มีปงผ้าเขาให้พ่อให้แม่
โอ้ยคือมีเสียง
จักกันแล้ว
บ่มีปูมีปลาบ่
มาแล้วมาแล้วเลยเลยเลย
ล้วนอ่ะ
ค่ะ
อาสีสอนออกมาน้ำบ่นี่
ไปอีกไก่ ผู้ใดสิไปก็ไป
เจ้าเมารถบ่ ตามิ่ง เมารถบ่
ไปก่อนน่ะยายสี
สวัสดีนะคะแม่แม่จ๋าสวัสดีตอนเช้
พูด พูดเขาพูดน้ำ
เฮ้ย
า
เติมเจ้า
จับมือแน่จับ
นะคะ
บ่บอกบ่เติมเขาสิคุณ
มือแน่
จับมือนะ เมารถบ่เจ้าเมารถบ่
จับมือแน่ อีอีจับมือแน่
อันนี้ครับบ้ามิ่งมาเข้าประกำพี่น้อง
อะไรคุณนะคุณ จังหวะ
คือตุลุแท้
ลุยลุยอยู่เบิ่ง มันใหญ่ก็เอียนชุดขาวมาเต้นพุ่นนี่น่ะ อันแม่มันสินี่
สวัสดีจ้าน่ะ
ครับก่อนสวัสดีครั่บก่อนลูกละ
นี มาเข้าประกรรมนะคะบ้ามิ่งมาสงกรานต์มาเข้าประกรรมสงกรานต์นะคะนะ
สวัสดีครับคุณคุณก่อนไว้
สวัสดีครับเรา ครับผม กินบ่เห็นดอก
สวัสดีครั
สวัสดีครับผม
บสวัสดีครับก่อนลูกละสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับผมโอ้หิวหิวบ่ได้เอากล้วยมาให้
พูนพ่ออ้วน
ไม่แน่กล้วยอันน่ะสาวจี สาวจี กล้วยบ้างอยู่หันไหม
<laughs> ผู้บ่าวขี่ดื้อผู้บ่าวขี่ดื้อ
อย่าดื้อเด้อมาทำคุณเด้
เนาะ ที่บ้านบ้านเราจัง
ออย่าดื้อ
บ่ดื้อบ่ดื้อแล้วบ่ดื้อแล้ว
ของอยู่ทางคุณก็เอากลับพื้นที่สันนั่นแขกสิเมื่อล่ะ
เอาไป เอาไป
บ่อึดได้ซ้ำสารที่นั่งนี่
เออนั่นล่ะ
คุยนั่ง
ลักแล้วแล้วแล้วก็สิลักเลยล่ะกันบ่อึดนี่ อย่าทำไปอย่าทำไปแม่ใหญ่ใจรางวัล
นี่นะคะเนาะ บ่าวมิ่งครับอาจารย์บ่าวมิ่งครับ สวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า
ละ ละให้ละกล้วยบ่เอามาเนาะ มากินใบไผ่ทั้งที่เป็นหยังนี่กำหลวงกำหลวงเป่า นี่หามาดึงใบไผ่นี่
มาดึงใบไผ่ ตรวจได้กล้วยให้แล้วตรวจได้กล้วยให้แล้ว
นี่แม่มาดึงนี่แม่เป่า ไป ก็ถึงก็ให้แม่เขากล้อง
บ่าวมิ่งมาฮอดแล้วนะคะ มาฮอดบ้านแล้ว อยู่บ่ไกลจากบ้านเจคำแพงนะคะ แต่บอกคงสิบ่าวมิ่งคงสิบ่ได้ไปหาเจดอกเนาะค่ะเนาะ พูนพ่ออ้วนนะคะพ่ออ้วนกับแม่เย็นฝั่งโน้นนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ
จักหน่อยนะเว้ย
<laughs>
ได้ไหมเว้ย
ไปแล้ว ไปกินต้นไผ่แล้ว ไปกินต้นไผ่แล้ว บ่าวมิ่งมาเข้าประกำเนาะค่ะเนาะนี
บนบนลาบ่ น
มีรถด้วยนะคะพูนมีรถมวนมวน
บนบนลูกบน
ไปล่ะ อุ้ย สวยจังคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะ
สวย
สวยสวย
บนบนลูก อย่าไปใส่เด้อปาก
คุณ คุณยายนะคะ ไม่เอาเจมาด้วยว่าสันเจบอกคุณพ่อพาไปตัดไม้จ้ะเจอยู่
เอาตรวจให้รางวัลมาลูกหลาน
สวัสดีจ้าแม่ขวัญใจจ้าสวัสดีนะคะทุกท่านจ้าสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะ <laughs> พ่ออ้วนแต่งตัวพ่ออ้วนแต่งตัวอยู่ <laughs>
เขาไปยักเขามึงเป็นยังขามันเป็นยันเป็นยัน
อ่าไป
นั่งว่าปันไดสิติดน้ำเขายายว่า
นี่ตัว
คำแพงเอ้ยปันไดสิติดน้ำเพิ่นว่าสั่น
มาขอน้ำเพิ่นนี่ลูกหลานมาขอน้ำพ่อนี่
มาขอน้ำ
มาขอน้ำบุญคุณพ่อนี่เพิ่น
มาขอมือนี่ล่ะมิ่งเอาน้องมาฝากเจคำแพงน้ำเด้นี่
เอาเอามาทั้งที่นี่ไปให้รางวัลเขาลูก
เอาเสียไปหายายคำแพงเลยว่าสั่น
แม่บ่ทันได้ตกรางวัลให้อ่ะ นี่หน่อยกินกันหน่อยเอออะไรเอาอะไรอ้าอ้ำอ้ำ สวัสดีค่ะ
เอ อ สวัสดีจ้านะนะคะสวัสดีนะคะทุกท่านจ๋า
เอาไปไปไปตกรถแม่ให้ไปแล้ว เขาจับเอา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมไป
ไปหลังไปหา
เสียงหล่อๆเสียงหล่อๆเสียงหล่อๆ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เสียงหล่อๆหน่อยโอ้ยทางแม่ท่าท่าแป้ง
สวัสดีค่ะ
วันนี้วันดีนะคะสวัสดีวันปีใหม่ไทยนะคะทุกท่านจ๋า
มานั่งเบิ้งช้าง มานั่งเบิ้ง
ปีใหม่ไทยนี้ขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาทุกสิ่งอย่างนะคะแม่แม่จ๋า เงินไหลกองทองไหลมานะคะพระผู้ประกรรมปกปักรักษาคุ้มครองการเดินทางตลอดปลอดภัยทุกสิ่ง ทุกหม่องที่ไปเด้อจ้าเด้อ
ท่านมานี่
ฝั่งนี้
มานี่มานี่มานะ
นะคะก็จะเป็นตาตายายายเนาะค่ะเนาะ
บึงช่างน้อยอะกะบึงช่างน้อยอะบึงช่างน้อยอะกะบึงช่างน้อย
ตายาย
มา
นี่
ว่ามันเอ็นเสียจูสั้นแล้วก็ล็อกกันค่ะ
พาไปเบิ่ง
เพิ่นไปแต่งตัวอยู่เจ้าอย่ามาเดือดร้อนห่อนห้นก่อนไป เพิ่นแต่งของ จากเกิ้งเกิ้งลงท่วมลงมาเพิ่นไปอาบน้ำแต่งตัว เฮ้ยจ้า
นี่นะคะเนาะ
นี่ยัง
ตามเดียวกันกับคุณยายคำแพงนะคะกับละอองดาวนะคะ
จ้า
คุณแม่สี พ่ออ้วน ก็มีผ้าเข้าผ้าน้ำเนาะค่ะเนาะ พ่อจ้า
สาเลี้ยงง่ายอยู่ดอก
ไอ้น้ำผัก
โอ้ ยน้ำเฮียลูกหลานน้ำเฮีย
ก็สวย ไอ้ข้าวผักกีเอา
สวัสดีครับก่อนเอ้
เดี๋ยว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 
แม่เพิ่นก็อ้วนคักเนาะ
ย สวัสดีค่ะ มึงเช่าเป็น มึงอย่ามา
ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วมิ่งเอามาฝากแล้วนี่
โอ้ยจะเป็นได้ร้อย
คุณตาคุณยายมาจ้า ยายน้อย กับตาแก้วนะคะมีไม้คำนำคุณยายน้อยมีไม้ไม้ไม้คำยางประประจำตำแหน่งนำเนาะค่ะเนาะ เออคุณ พ่ออ้วนเจ้าสิไปดำหน้าหรือเจ้าสิไปใส่คือแต่งตัวครบสุด โอ้สุดไหนมา
ไงพี่ไปพุ่นก่อนมามาเอาของไปพุ่น
โอ้ ยังสิแต่งตัวนะคะสิแต่งตัว บ่าวมิ่ง บ่าวมิ่งสิแต่งตัว
อืมนั่น อี อี เอ้ย ทุกครับก่อนทุกครับพ่อใหญ่ก่อน กล้องนะ
สวัสดีปีใหม่ไทยทุกๆท่านค่ะคำแดง นี่ ให้มาเบิ่งอันนี้น้ำเด้อคำแดงเด้อ
ยังยังไปใส่อีกนั่นนั่นแม่ไปใส่อีกมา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 
คุณยายวันนี้สวยจัง
โอ้ยสวยค่ะสวยฮอต
สวย <laughs> สวัสดีจ้าคำแดง นี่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  คำแดงคำแดงมีอันนี้น้ำนี่ นี่ บริเวณรอบหนองเนาะค่ะเนาะสุดจ้าค่ะแม่แม่ทุกท่าน เบามิ่งมาเข้าประกำจ้าปีใหม่ไทยเนาะค่ะเนาะ นี่คำแดง เออมีรถด้วยมีรถดนตรีด้วยนะคะ ไปเบิ้งไปเบิ้งเดี๋ยวไปเบิ้งเพิ่นแต่งตัว ไปเบิ้งผู้บ่าวแต่งตัวนะคะผู้บ่าวแต่งตัวแต่ว่าสองเจสองเจยังบ่ทันได้อาบน้ำเลยเอาออกไปทางนอก ออกไปย่างยืดเส้นยืดสายจะเข้าเนาะ ให้พอภาพ เอาไปมัดทางผุ่น ไปเบิ่งผู้บ่าวแต่งตัวก่อน จองจองจองหน้ารถเลยเด้อว่าสั่นว่าเด้อแม่ขวัญจ๋าแม่แม่จ๋าอ๋อเพิ่นใส่เสื้อกันเป็นทีม ข่อยก็ว่าอยู่เนาะพุ่นเพิ่นใส่เสื้อกันเป็นทีมเนาะค่ะเนาะทีมบ่าวมิ่งนะคะมีแม่เย็น แม่เจี๊ยบพ่อเป่าพ่ออ้วนนะคะ อุ้ยใส่เสื้อเหลืองสวยสวย <coughs> เต้าเต้าเต้า เห็นแต่ตูดนะแม่เห็นแต่ตูด กอดเสียมิ่งให้แน่ว่าสันกอดเสียมิ่งให้แน่ กอดแล้วแล้วกอดแล้วแล้ว อยากไปมากเลยคำแดงว่า มาเด้อมาเด้อ แล่นมาจังสิท่านขี่รถมาบ่ท่านดอกรถติด แต่ไปไม่ได้ <laughs>
ไผมิ่งเหรอ เดี๋ยวเอานมเม็ดมาบ่
ตลอดน้องเม็ดล่อตลอดน้องเม็ดล่อ
หลวงพ่อก็บ่ได้ไปซื้อผู้จะมีผู้ใดไปซื้อหลวงพ่อบ่
ล่อใส่ล่อล่อล่อแตงรอนะคะพี่น้องล่อแตงรอ โอ้ยแม่ขวัญจ๋าอยากมีคือเพิ่นเนาะโอ้ย ใจเย็นๆนะแตงรอก่อน มาอยู่นิ่งมาอยู่นิ่ง เสียสิใหญ่เท่าแม่แล้วว่าซั่นเสียเป็นบ่าวแล้วเนาะเพิ่นใหญ่แล้วสิเป็นบ่าวแล้ว โอ้โอ้เล่นน้ำอยู่บ้านนะว่าซั่น มีเครื่องเสียง ข้างๆเพิ่นก็เป็นเป็นงานบวชเนาะค่ะเนาะเป็นงานบวช อุ้ยมีงานน้อยๆออกแล้วพี่น้องมีงานน้อยๆออกแล้ว อ่าแต่งหล่อค่ะแต่งหล่อแต่งหล่อ แต่งหล่อช่วยกันนะคะทุกท่าน
เอา ยายเด่น
ว่าแม่นเสียมิงใหญ่กว่ายายคำแพงหรอติแมนใหญ่กว่าแล้ว ใหญ่กว่าเจ๊คำแพงแล้ว ย่างย่างน้ำกันนี่เพิ่นบอกว่า <laughs> เพิ่นสิว่าพี่กับน้อง <laughs> กันเสียย่างน้ำกันกับเจ๊คำแพงเพิ่นสิว่าพี่กับน้องเนี่ย <laughs> ใหญ่สิซ้ำกันแล้วแหม่พี่น้อง <coughs> ฝั่งโน้นนะ นี่ ก็ ก็สิไปไหว้ สิไปไปไหว้ดอนน้ำเนาะค่ะเนาะไปไหว้ดอนน้ำ แม่ควานก็อาจสิบ่ได้ไล่คลิปยาวๆคลิปโดนๆเนาะค่ะเนาะ อ่า แต่งตัวแต่งตัวพูน <laughs> รอหรือยัง รอแล้วรอแล้ว ไปเอาชุดไปเอาชุดเอามานี่ถือให้ ถืออันไหน เอาบ่มัดขึ้นมาสิอยู่ เสียงฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นงานบวช รอแล้วรอแล้วไปพูดก่อนนะคะไปตะปูก่อน รอนักเนาะรอคักเนาะเสียว่าสันว่า รอรอนะคะอยากมีรอรอไหม แม่ขวัญจะรุ้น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 นะคะ โอ้ยยาน ยาน ยานสร้าง ไปเคี่ยวเลยลูกหลาย่านนะไปเคี่ยวให้เศร้าย่าน ไปแล้วนะคะ ย่างบอกไว้หนึ่งผู้บ่าว ตุยนุยตุยนุยตุยนุย ไม่ควันบ่มีใหม่กันสัน โอ้ยแลนท่านเพิ่นบอก แลนท่านผู้บ่าวมาอยู่บ่เนาะ เอาไปไปไหว้ดอนก่อนนะคะภูมิบ้านนะคะแม่แม่จ้า ไป ไปไหว้ เพิ่นเอิ้นทางบ้านแม่ควานเอิ้นภูมิบ้านเนาะค่ะเนาะ ใช่ไหมนั่นน่ะ เนาะ อยากมีกับเพิ่นเด้เจเจ เจเจมีคือเพิ่นเห็นแตะตูดกลมลุนกุนลุนคุณอยู่ ยางว่าท่านเพิ่น มาเด้อจ้าทุกท่านจ้าสวัสดีทั้งสิบสองท่านนะคะ วันนี้นะคะวันปีใหม่ไทยนะคะบ่าวหมิงในมาเข้าประกำมาขึ้นประกำนะคะ โอ้ยขออภัยเนาะค่ะเนาะกล่องกะสิ สั้นๆเขื่อนๆแน่ <laughs> สิเกเล่สิเกเล่ สิลงสิลงเล่นน้ำนี่ มองนี่มองเจ้เขาเขาเขาเล่นกันเขาคัดผิวกันนะคะเนาะ เจ้เขาเล่นเขาคัดผิวกัน <laughs> บ่มีเห็นน้องก็ได้เลย สิเล่นน้ำลืมว่ายังรออยู่เด้บ่มี <laughs> ขอให้มีให้มี มีอยู่มีอยู่เห็นว่าจะ สาธุสาธุ ขอให้เจ๊คำแพง มีตัวน้อยๆให้แม่แม่ให้แม่ควานแน่เด้อ ตัวน้อยๆรอๆสวยๆก็ได้จ้า เออเสื้อทีม หนีเจ๊มา หนีเจ๊มาชะแวบมานะคะ งาน มาไหว้ภูมิบ้านก่อนเนาะค่ะเนาะ เจ๊มีลูกให้ข่อยแน่ เทื่อที่แปดซอยข่อยย่อม เฮ้ยรอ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  รอตังเลย
ครับรอกันลูกครับกันเร็วเร็วรวดละ
เสียงเด้บัดนี้
ระวังนะถอยถอยถอย
จ้าเนาะเฮ้ย ทำไมอยู่ ครับก่อน
เสียงเด้บัดนี้ เอ้ยเสียงหล่อๆเสียงหล่อๆ สาธุจ้าแม่ขวัญเราจะมีจริงๆใช่ไหมแม่ขวัญ
เว้ย เว้ย
เอ้ยเสียง แม่ก็เสียงดี เออแม่ก็เสียงดีจ้ะ มีสี่ในท้องเจ๊ คำแดงแล้วจ้ะ
ขนมครกสุพัฒน์ห้าร้อย คุณแม่คุณแม่เล็กสามร้อย ครับ แล้วก็ คุณแม่สิริไข่คา น้ำมันชุดตะป่วย
สวัสดีพังน้องแบมนะคะ
ครับ
นี่อยู่ว่าบ่ได้บ่ทันได้เช็คอ่านอ่านเช็คไลน์
ก็อยากยิ้มเลยก็มันบอกไปยัง
กินกล้วยลายแล้วอิ่มแล้ว
ด้วยด้วย รอด้วย
คนเลี้ยงแม่ดื้อ คนเลี้ยงไอ้เด็กว่า คนเขาอีจังวะ
นี่นะคะนะ นี่
เก้าดอกคือกันเก้าดอก เออ เก้าดอกคือกัน
บอกว่าผมมาไว้
สาธุสาธุสาธุนี่คือภูมิบ้านเอาค่ะเนาะ
ผมมาบนไว้ มาบนไว้ มาถือทหารผมก็นำมาถวายแล้วจ้ะ
อืมเพิ่นมาบนไว้ว่าเพิ่น บ่ให้ถือทหารเพิ่นก็บ่ถือเพิ่นก็เลย มา บอกมากล่าวนำเนาะค่ะเนาะ เอ้อ
หันหน้ามาพี่แม่หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้า หันมาพี่แม่เป้าให้นอนหันหน้ามาพี่แม่ บ่ให้ทำความ
มันหนัก
ก่อนหันหน้ามาพี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถือขันดอกไม้วะ ถือขันดอกไม้ เอาตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมินาสกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ตังพุทธังอภิปูชยามะ
พุทธัง อภิปู
อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ฝ่าไปพุ่นเอาว่างเทิงเทิงพานเทิงพุ่นเลยเจ๊พุ่นบ่ต้องไปว่างน่ะเด้อพุ่น หน้าตักเราเลยพุ่นเออ นี่ดันเข้าไปเรียงเลย นั่งลง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิกิตกิตาภริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปกิริสิขรตเตจันตริเควิมาเนทีเปรเทจคาเม ตาโรนะกหาเนเคหวันตุมิเกเตภุมาจยันตุเทวาชระทระวิสเมยกขันธพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวาจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมสวนการโรอายัมภทันตาธรรมสวนการโรอายัมภทันตา ธรรมสวนกาโรอายัมปทันตา บอกเลย มาเลยบอกเพิ่น
สาธุหลวงปู่ให้คำแพงได้ติดได้ได้นำเด้อให้ได้ตัวน้อยๆออกมาจังสี่เด้
เออเสียงดังฟังชัดบอกเพิ่น ยายบอกเลยเจ้าน่ะเสียงดังฟังชัด
อ
ลูกหลานมา
อาสิมาเฮ็ดมาหาให้
เอาสร้างมาถวายแล้วนั่น แม่ก็ถวายแล้ว เอาลูกมาถวายเจ้าพ่ออีกไอ้เรื่องง่ายๆไอ้สอนง่ายๆ
สอนง่ายๆให้ได้คือเพิ่นเด้อ นี่นะคะหลังจากที่มอบแล้ว <coughs> โอ้ยเห็นแต่ตูดเห็นแต่ตูด ตีตูดตีตูด เห็นแต่ตูดเห็นแต่ตูดจ้าสาธุคำแดงว่ะ สวัสดีนะคะทุกท่านจ้ะเพิ่นเข้าไปหยังเนาะขอบคุณไปกินปลาไผ่อ๋อผู้อ้วนไปตัดไผ่ให้ อ่ะ นี่ให้บ่าวเมงพาน้องมาหาเจคำแพงเด้อนะคะ ให้มาเข้าประกำแล้วมามามอบให้ย่าปูแล้ว <laughs> ตุงนุยตุงนุยตุงนุย ตุงนุยตุงนุย หดน้ำมนต์เอาเอง หดน้ำมนต์เอาเองแล้วบัดนี้ <coughs> ผู้บ่าวผู้บ่าวบ่าวมิงบ่าวมิงนะคะ แล้วก็สิได้กลับไปนะคะกลับไปอัน อันนี้มาถวายย่าปูเนาะค่ะเนาะภูมิบ้านมันนี้ก็สิกลับไปหาพ่อใหญ่ ไปเข้าประกรรมบัดนี้เนาะค่ะมาเป็นพิธีเข้าประกรรม อ่าอยู่อยู่อยู่ศาลประกรรมนะคะของ อ่าตระกูลแสงงามเนาะค่ะเนาะ ตระกูลของทางแม่ศรีนะคะก็ อ่าเป็นประกรรมเดียวกันของละอองดาวกับคำแพงนำนะคะคุณพ่อคุณแม่จ้า ให้ได้เมียเร็วๆนำผู้พุ่นบนทหารไว้ว่าซั่น
ส่วนแม่นี่ของของคุณแม่มาลี
ของแม่มาของแม่มาลี่
นี่โอ้ยล่มแล้วล่มแล้วโอ้ยงัดแล้วงัดแล้ว
ของแม่มา
<laughs> โชว์ง่าแล้วโชว์ง่าแล้ว เอ้าคันง่าแล้วบัดนี้เอ้า หักหัก หักหักหัก
ไม่เอาไม่ไม่ไม่เล่น ไม่เล่น เห็นตีไม่เลียวเลย ยังไม่เลียวเลย ไม่เล่น ไม่เล่นลูกไม่เล่นไม่เอา เล่น
ตืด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 
มาวะ
<laughs> สิตักน้ำพ่นสิพ่นน้ำ <coughs> พ่ออ้วนอย่าทำลายร่างกายเสีย <laughs> ต้องมีขู่ต้องมีขู่ ต้องมีขู่ไว้ ไม่เลี้ยวในมือสั่นนะคะ ในเมียรอยเลี้ยวในมือสั่น
มาหวี พี่ มาพี่ มา
นี่เสบียงมาแล้วเสบียงมาแล้ว เติมเสบียง แม่ขวัญจ้าแม่แม่ทุกท่านจ้าเดี๋ยวออกจากนี่นะคะอันนี้ก็สิอยู่สักพักหนึ่งออกจากนี้เราก็สิไปอ่าอยู่ที่ศาลประกรรมนะคะแม่แม่จ้าคลิปนี้แม่ขวัญขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ ทุกท่านจ้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ